เดิมพันรักข้ามมิติ ตอนที่ สอง รหัสมรณะและการเดิมพันครั้งใหม่ กรุงเทพมหานคร สิบเก้า มกราคม สองพันสิบ เสียงแจ้งเตือนจากหน้าจอโนเกีย อี เจ็ดสิบเอ็ด ดังขึ้นทีๆ ไม่ใช่เสียงข้อความจากโอเปอเรเตอร์ แต่มันคือการสั่นสะเทือนที่ส่งตรงมาจากระบบที่ฝังอยู่ในโสตประสาทของที แสงสีฟ้าจางๆ ปรากฏขึ้นที่ขอบสายตาของเขาอีกครั้ง ขณะที่เขากำลังนั่งอยู่ในออฟฟิศขนาดเล็กของบริษัททีวราแอดเวอร์ไทซิ่ง บรรยากาศรอบตัวเต็มไปด้วยเสียงเคาะคีย์บอร์ด และเสียงคุยโทรศัพท์ของพนักงานเพียง สี่ห้า คน ซึ่งในอนาคตอันใกล้ พวกเขาเหล่านี้จะพากันลาออก เพราะเขาไม่มีเงินจ่ายเงินเดือน ภารกิจใหม่ บทพิสูจน์วิสัยทัศน์ แก้ไขจุดบอดในวิสัยทัศน์ เป้าหมาย ยับยั้งการสูญเสียเงินทุน สอง ล้านบาท ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คำแนะนำ ความรู้จากปี สองพันยี่สิบหก คืออาวุธ แต่ความนิ่งเฉยคือจุดตาย รางวัล ปลดล็อกเมนูตลาดหุ้นล่วงหน้า และค่าสถานะความโชคดีบวก สอง บทลงโทษหากล้มเหลว ระบบจะทำการริบคืนความทรงจำเกี่ยวกับผลกำไรในปี สองพันสิบ ทั้งหมด ทีรู้สึกเหมือนมีน้ำเย็นจัดราดรดสันหลัง ริบคืนความทรงจำ นั่นหมายความว่าเขาจะกลายเป็นไอ้โง่คนเดิมที่เดินหน้าเข้าสู่หายนะเหมือนในชาติที่แล้วอย่างนั้นหรือ เขารีบกวาดสายตามองไปที่โต๊ะทำงานของตั้ม พาร์ทเนอร์คนสนิทในตอนนั้น ตั้มกำลังขมักเขม้นอยู่กับการตรวจสอบเอกสารการลงทุนในโปรเจกต์ อสังหาริมทรัพย์ดาวรุ่ง ที่พวกเขาร่วมหุ้นกับนักลงทุนรายใหญ่คนหนึ่ง ทีจำได้แม่นยำ ในอีกไม่กี่วันข้างหน้า นักลงทุนคนนั้นจะหอบเงินหนีไปต่างประเทศ ทิ้งให้เขาและตั้มต้องแบกรับหนี้ก้อนแรก ที่เป็นจุดเริ่มต้นของโดมิโนแห่งหายนะ ตั้มหยุดก่อน ทีโพล่งขึ้นมาจนทุกคนในออฟฟิศหันมามองเป็นตาเดียว ตั้มเงยหน้าขึ้นจากแว่นสายตา อะไรของมึงวะที กูใกล้จะโอนเงินงวดแรกให้คุณวิชัยแล้วเนี่ย แกโทรมาเร่งบอกว่าถ้าไม่โอนวันนี้โควต้ายูนิตพิเศษจะหลุดไปให้เจ้าอื่นนะ วิชัย ชื่อนี้ทำให้ทีขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน ในปี สองพันยี่สิบหก เขาจำได้ว่าชื่อนี้ปรากฏในข่าวหน้าหนึ่งเรื่องแชร์ลูกโซ่ข้ามชาติที่โดนจับได้ที่ยุโรป แต่นั่นมันอีกสิบกว่าปีข้างหน้า ตอนนี้วิชัยคือเทวดาของเหล่านักลงทุนรุ่นใหม่ ถอนชื่อเราออกมาซะตั้ม อย่าโอนเงินแม้แต่บาทเดียว ทีเดินเข้าไปหาพาร์ทเนอร์ด้วยสายตาที่กร้าวแกร่งจนตั้มผงะ มึงบ้าอะไร เราคุยกันแล้วไง ว่านี่คือโอกาสเปลี่ยนชีวิตนะเว้ย ถ้าโปรเจกต์นี้ผ่าน เราจะเลิกทำแค่รับจ้างออกแบบกระจอกกระจอก แล้วขยับไปเป็นหุ้นส่วนโครงการใหญ่เลยนะ ตั้มเริ่มมีอารมณ์ฉุนเฉียว แจ้งเตือน อัตราการโน้มน้าวใจสำเร็จในปัจจุบัน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ระบบแนะนำใช้ข้อมูลลึกที่ไม่มีใครรู้ในปี สองพันสิบ เพื่อกดดันเป้าหมาย ทีสูดหายใจลึก เขาหลับตาลงนึกถึงข้อมูลจากข่าวเก่าๆ ที่เขาเคยอ่านตอนตกอับในปี สองพันยี่สิบหก ข่าวรื้อฟื้นคดีวิชัย นายวิชัยแอบใช้บัญชีโนมินีในชื่อบริษัทเคแมนไอแลนด์เพื่อโยกย้ายเงิน ตั้ม ฟังนะ กูรู้มาว่าโครงการที่หัวหินของวิชัย ไม่มีการขอใบอนุญาตสิ่งแวดล้อม อี ไอ เอ และที่สำคัญบัญชีที่แกให้มึงโอนไปน่ะ มันไม่ใช่บัญชีบริษัท แต่มันคือบัญชีส่วนตัวที่จดทะเบียนในชื่ออำพราง ตั้มชะงัก มึงรู้ได้ไง ข้อมูลนี้แม้แต่คนในวงการยังไม่รู้เลยนะ กูมีสายของกู ทีโกหกคำโต ถ้ามึงไม่เชื่อ ลองเช็คเลขที่บัญชีนั่นกับพรรคพวกที่แบงค์ดูว่า มันไปเชื่อมโยงกับคดีฟอกเงินที่สิงคโปร์หรือเปล่า ทีไม่ได้รอให้ตั้มหายงง เขาเดินกลับมาที่โต๊ะ แล้วเปิดหน้าจอคอมพิวเตอร์หนาเตอะในยุคนั้นขึ้นมา เขาต้องทำอะไรที่ใหญ่กว่าการแค่ป้องกันเงิน เขากำลังจะโจมตีกลับ เวลาผ่านไป สาม ชั่วโมงที่บีบคั้นหัวใจ ทีนั่งจ้องหน้าต่างระบบที่โชว์เวลานับถอยหลัง ศูนย์ สี่ สอง สอง หนึ่ง ห้า จู่ๆโทรศัพท์สำนักงานก็ดังขึ้นตั้มรับสายแล้วหน้าถอดสี ครับ ครับ อะไรนะ บัญชีโดนอายัดงั้นหรอ ตั้มวางสายแล้วหันมามองทีด้วยสายตาที่เปลี่ยนจากความโกรธเป็นความกลัว มึงรู้ได้ไงวะ เพื่อนกูที่แบงก์บอกว่า ปปงเพิ่งจะเริ่มจับตาดูบัญชีนี้แบบลับๆ เพราะมีการโอนเงินผิดปกติจากบ่อนกัมพูชา ถ้ากูโอนไปตอนนี้เงิน สอง ล้านของเราโดน freeze แน่นอน และกูอาจจะโดนข้อหาฟอกเงินด้วย ภารกิจยับยั้งการสูญเสียสำเร็จ คุณได้รับค่าความเก๋าบวก ห้า ปลดล็อกตลาดหุ้นล่วงหน้า สถานะใหม่ ผู้มองเห็นกระแสน้ำ คนรอบข้างจะเริ่มเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของคุณมากขึ้น ทีถอนหายใจยาว ความรู้สึกสะใจและโล่งอกผสมปนเป แต่นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้น สองล้านที่รักษาไว้ได้มันแค่เศษเงิน เมื่อเทียบกับสิ่งที่เขาต้องการสร้างขึ้นเพื่อชดเชยให้ริน เขามองดูหน้าต่างตลาดหุ้นล่วงหน้าที่ระบบเปิดให้เห็น มันไม่ใช่แค่กราฟธรรมดา แต่มันคือกราฟที่มีแถบสีทองจางๆ บ่งบอกทิศทางราคาในอีก สี่สิบแปด ชั่วโมงข้างหน้า ตั้มสองล้านนั่นน่ะเอามานี่ ทีพูดเสียงเรียบ เอาไปไหน มึงเพิ่งช่วยกูไว้ มึงจะเอาไปทำอะไร กูจะเอาไปแทงสวนทางในตลาด ที เอฟ เอ็กซ์ ตอนนี้ดัชนีกำลังจะร่วงหนัก เพราะข่าวการประท้วงที่กำลังจะปะทุขึ้นในอีกสองวันข้างหน้า คนอื่นจะแห่ขาย แต่เราจะ short เอาไว้ก่อน มึงบ้าไปแล้ว ที ตลาดกำลังเขียวขจี ข่าวประท้วงอะไรนั่นมันยังไม่มีวี่แววเลยนะ มึงจะเอาเงินบริษัทไปพนันหรอ ทีเดินเข้าไปตบไหล่เพื่อน ไม่ใช่การพนัน แต่มันคือการลงทุนบนความจริงที่ยังไม่มาถึง เชื่อกูสักครั้ง แล้วเราจะไม่ได้มีแค่ สอง ล้าน แต่เราจะมี ยี่สิบ ล้านภายในสิ้นเดือนนี้ เย็นวันนั้นที่บ้านทาวน์เฮาส์ที่กลับบ้านพร้อมความเหนื่อยล้า แต่หัวใจของเขากลับพองโตเมื่อเห็นรินกำลังง่วนอยู่กับการเตรียมมื้อเย็น กลิ่นแกงส้มชะอมกุ้งหอมฟุ้งไปทั่วบ้าน เขายืนพิงประตูมองดูแผ่นหลังของเธอเนิ่นนาน ในชาติก่อน เขาจะกลับบ้านดึกดื่นพร้อมกลิ่นเหล้าและมักจะชวนเธอทะเลาะเรื่องเงินเสมอ เขาก้าวเข้าไปสวมกอดเธอจากด้านหลัง รินสะดุ้งเล็กน้อยก่อนจะพิงศีรษะลงกับอกของเขา วันนี้คุณดูแปลกไปนะคะที ดู นิ่งขึ้น ดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้น เปรยออกมา ตั้มโทรมาหาริน บอกว่าวันนี้คุณช่วยบริษัทได้จริงหรอคะ ผมแค่ไม่อยากเสียอะไรไปอีกแล้วครับริน ต่อจากนี้ผมจะทำให้รินภูมิใจในตัวผม ไม่ใช่แค่ฐานะ แต่เป็นผู้ชายที่คุณเลือกจะฝากชีวิตไว้ด้วย รินหันมามองตาเขา แววตาของเธอเต็มไปด้วยความสงสัยแกมดีใจ คำพูดหวานๆแบบนี้ไปหัดมาจากไหนคะ หรือว่าแอบไปทำอะไรผิดมา เปล่าครับ ผมแค่ตื่นจากฝันร้ายยาวนาน สิบหก ปี ขณะที่เขากำลังจะเริ่มทานมื้อเย็นที่แอนสุข เสียงระบบก็ดังขัดจังหวะอีกครั้ง แต่คราวนี้มันเป็นสีแดงฉาน คำเตือน ตรวจพบเหตุการณ์ Butterfly Effect ผลกระทบผีเสื้อขยับปีก เนื่องจากคุณยับยั้งคดีของวิชัยเร็วเกินไป ทำให้บุคคลปริศนาในเงามืดเริ่มสงสัยในตัวคุณ ภารกิจด่วน หลบหลีกการสะกดล่าตอมในคืนนี้ รางวัล ข้อมูลที่อยู่อาศัยของศัตรูในอนาคต ทีวางช้อนลงทันที มือของเขาสั่นเล็กน้อย เขาลืมไปว่าโลกนี้ไม่ใช่แค่เกมคอมพิวเตอร์ที่เขาจะกดรีเซ็ตได้ตามใจชอบ การที่เขาเปลี่ยนอดีต มันกำลังสร้างคลื่นใต้น้ำที่เขามองไม่เห็น รินครับ คืนนี้เราไปนอนบ้านคุณแม่รินกันไหมครับ ฮะ ตอนนี้เลยนะครับ มีอะไรหรือเปล่าครับที ไม่มีอะไรครับ แค่อยากไปกราบท่านน่ะ ทีพยายามทำเสียงให้ปกติ แต่สายตาของเขาลอบมองไปที่หน้าต่างหน้าบ้าน เขาเห็นรถเก๋งสีดำสนิทที่ไม่คุ้นตาจอดซุ่มอยู่ในมุมมืดของซอย ความเก๋าจากปี สองพันยี่สิบหก บอกเขาว่า นั่นไม่ใช่รถของตำรวจ แต่มันคือรถของพวกทวงหนี้นอกระบบที่วิชัยส่งมาจัดการคนที่รู้มากเกินไป ทีรู้ดีว่าศึกนี้ไม่ใช่เรื่องหุ้นหรือเรื่องเงิน แต่มันคือการรักษาชีวิตที่เขารักไว้ได้เป็นครั้งที่สอง ระบบ ถ้าฉันรอดคืนนี้ไปได้ ฉันขอค่า status ความคล่องตัวเพิ่มเท่าตัวเลยนะ ทีคิดในใจ พลางคว้ากุญแจรถ การแข่งขันกับโชคชะตาที่แท้จริงเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น